สวัสดีครับผมล็อก Small View นะครับจากเพจ Small View นะครับ วันนี้ผมก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็นำเสนอให้กับคุณ ผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ตัวนี้ ดียังไงนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับตัว YOLO Lite นะครับ หรือว่า YoloBox นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ทำ live stream นะครับ ก็จะสามารถเป็นตัว Capture กล้องนะครับได้แล้วก็เป็นตัว Recorder ได้ แล้วก็เป็น Switcher ได้นะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเจ้าตัวนี้ YOLO Lite จาก YoloBox นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ อันนี้ iPhone XS นะครับ ขนาดก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนนิดนึงนะครับ หนากว่าสมาร์ทโฟนนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนเราพกสมาร์ทโฟนไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ พกไม่ยากนะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถใช้งานนอกสถานที่ได้นะครับ แล้วก็หน้าตาของมันนะครับ ด้านข้างก็จะมีนะครับ ตัวสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ SD card นะครับเราสามารถ recorder ได้นะครับ เวลาเราไลฟ์เราอยากจะ record วิดีโอตัวนี้เข้าไปใน Memory Card เราก็สามารถใส่ SD card เข้าไป record ได้ นะครับ แล้วก็เวลาเราจะลงไฟล์เพื่อทำ ไลฟ์เป็นโลโก้อะไรพวกนี้ เราก็สามารถลงไฟล์รูปหรือว่าลงโลโก้เข้าไปใน SD card แล้วก็สามารถดึงไฟล์พวกนั้นออกมาใช้งานในตอนที่เราไลฟ์ได้นะครับ นั่นเอง แล้วก็มีสกรูนะครับ ช่องใส่ขาตั้งนะครับ เอาไว้ให้เพื่อเราใช้งานได้อย่างง่าย ใน box set เขาก็จะมีแถมมาให้ 1 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับ เป็นหัวบอลสามารถ ใช้ติดตั้งกับ กล้องคาเมราของเราบน hot shoe ได้ เพราะตัวนี้เป็นขา hot shoe เวลาเราไปไลฟ์นอกสถานที่เราก็ติดจอ hot shoe ของกล้องได้เลยเนี่ยติดให้ดูนะครับ ประมาณนี้ เป็นไซส์สกรูเดียวกับ รูน็อตของกล้องนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีการ์ดแล้วก็มีซิมนะครับ สามารถใส่ซิมได้เพื่อใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมได้นะครับ เวลาเราไปไลฟ์นอกสถานที่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเสียบสายนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้สามารถ connect Wi-Fi ได้กับเราเตอร์ บางทีเราไปไลฟ์สถานที่ที่มี Wi-Fi ฟรีเราก็สามารถไปลิงก์กับเราเตอร์เขาได้นะครับ หรือว่า Hotspot ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีสถานที่ที่มี Wi-Fi เราก็ใช้สมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่งเป็น Hotspot ส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Audio Out นะครับ เพื่อไว้เราเช็คสัญญาณเสียงนะครับ ว่าเสียงเข้าโอเคหรือเปล่า แล้วก็จะมี ช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านข้างนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถ connect ไลน์กล้องในไลฟ์ได้ 3 ตัวนะครับ ก็คือมีช่อง HDMI in นะครับ 2 ช่อง แล้วก็ USB 3.0 1 ช่องนะครับ แล้วก็มี HDMI out เอาไว้เพื่อต่อออกจอใหญ่เพื่อแลนนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบสายแลนได้แลนก็จะได้เสถียรหน่อยนะครับ ก็ดีมากนะครับตัวนี้ แล้วก็มี Audio in นะครับ สามารถเสียบไมค์เสียบ สัญญาณเสียงเข้าโดยตรงได้กับเจ้าตัวกล่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นช่อง USB-C เสียบสัญญาณไฟ เวลา ไหลต่อเนื่องนานๆนะครับ ต้องการพลังงานนานๆ ไม่ให้ดับก็เสียบไฟตรงได้ด้วย USB-C ตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองไลฟ์ผ่านเจ้ากล่องตัวนี้กับเสียบกล้อง ให้ดูว่าเราจะเสียบกล้องตัวไหนได้บ้างประมาณไหนทีนี้นะครับเราก็มาดูกันว่านะครับ ว่า เมื่อเรามาใช้ตัว YOLO Live YoloBox ตัวนี้นะครับ ทำงานในเรื่องของการไลฟ์นะครับ จะทำแบบไหนนะครับ จะทำงานยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ หน้าจอก็จะ ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ผมจะซูมให้ดูเห็นชัดๆนะครับ ก็จะขึ้นให้เราอันดับแรกนะครับ เมื่อเราไปใช้งานนะครับ เราก็จะต้อง ทำการลงทะเบียนนะครับ เมื่อเราใส่อีเมล address มาแล้วนะครับ พร้อม password เราลงทะเบียน กับ YOLO แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ หน้าต่างนี้ก็จะให้เราดู Account ของเรานะครับ ว่าเราสามารถไลฟ์ผ่านอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้กล่องเดียวนะครับ จบนะครับ เหมือนเราใช้สมาร์ทโฟน แต่ดีกว่านะครับ แค่ เรามีกล้องที่มีคุณภาพดีมาเสียบ กับกล่องเจ้าตัวนี้ก็สามารถไลฟ์ได้ที่ Facebook ได้เลยนะครับ YouTube ก็ไลฟ์ได้นะครับ Twitter ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ไปที่ช่องอื่นก็ได้นะครับ เช่นเราจะก๊อป ลิงก์ไปลงแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็หน้าตาก็จะโชว์ ตั้งการตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเสียบสายแลนโดยตรงก็จะขึ้นช่องนี้ Wi-Fi เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ Wi-Fi ของที่บ้านอยู่นะครับ ภาษาตอนนี้จะมีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็พวก Serial Number แล้วก็ เวอร์ชันนะครับของเจ้าตัวกล่องตัวนี้สามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้เรื่อยๆนะครับ เริ่มไลฟ์เราก็กดบวก เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถ create live streaming ของเราได้ว่าเราอยากจะให้ live streaming ของเราตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรนะครับ มาลอง ตั้งชื่อกันนะครับ ชื่อ Live Streaming ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อที่ขึ้นบนหัวข้อเวลาเราจะไลฟ์บน เวลาเราไลฟ์บน Facebook ก็จะเป็นชื่อหัวข้อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search เล่นๆ ลองไลฟ์เล่นๆนะครับ ให้ดูกันก่อน แล้วก็ตึง มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรา create ได้เลยนะครับว่าเราอยากจะ create live แล้วก็ create ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นชื่องานของเรานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบกล้องนะครับ แต่ผมจะลองเสียบกล้องก่อน ตอนนี้ผมมีกล้อง Sony A73 1 ตัวนะครับ ผมก็จะเอามาเสียบที่ช่อง HDMI 1 ตรงช่องนี้นะครับ ดูนะครับ ด้านบนตรงช่องนี้ ก็ เสียบ หน้าต่างของการ live stream ของเราก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราจะกดเข้าไปที่ Facebook ลิงก์ของเรา ก็ติ๊กเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ก็จะให้ขึ้นว่า ไทม์ไลน์เราอยากจะ ตั้งเวลาหรือว่า เราอยากจะไลฟ์บน เฟซโดยตรงของเราก็เลือกได้เลย หรือว่าเราอยากจะไปไลฟ์บน กลุ่ม นะครับ ก็จะมีให้เลือก มีเลือกเพจเลือกกลุ่ม เลือก Public ธรรมดานะครับ เราก็จะเลือกเป็นเพจก็ได้ถ้าเรามีเพจที่เรา ดูแลอยู่นะครับ ว่าเป็นเพจไหนนะครับ นี่ Small View ผมก็จิ้มเข้าไปที่เพจ Small View จิ้มไม่ถูกเลือกตรงนี้ปุ๊บเลือกเพจนะครับ อันนี้ผมเสียบกล้องแรกนะครับ ก็จะเป็น HDMI 1 เป็น A73 นะครับ กล้องที่2ผมอยากจะเสียบ อันนี้มันยังไม่ได้ขึ้นนะ ผมยังไม่ได้เสียบ ผมมี GoPro อยู่ ผมก็เสียบ GoPro เข้าไป อันนี้ผมใช้ GoPro 4 ผมก็จึ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ มาดูกันว่ามันGoPro 4 ขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ add เข้าไปได้อีกนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีแค่2กล้อง แล้วเราอยากจะ กลับก่อนเราอยากจะทำให้มันสวิชเราสามารถ switching จากตัวนี้ได้เลยบนหน้าจอตัวนี้จิ้มได้เลยนะครับ เรามี2กล้องใช่ไหมกล้อง1กล้อง2ภาพกว้างกับภาพแคบ เราก็ จิ้มได้เลยว่าเราอยากจะเอา กล้องตัวไหนนี่ขึ้น HDMI 1 HDMI 2 HDMI 1 นะครับ เราอยากจะให้เป็น PIP ก็คือ Picture in Picture นะครับ ภาพซ้อนเราก็จิ้มแบบนี้นะครับ เราอยากจะให้อันไหนเป็นภาพ 1 เราก็เลือกก่อนนะครับ แล้วก็ next ปึ๊บอันนี้เป็นภาพเล็ก ก็กด next อีกทีหนึ่งก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือภาพแรกที่เราติ๊กก็จะขึ้นจอใหญ่ กล้อง2ที่เราติ๊กก็คือขึ้นจอเล็กนะครับ เราสามารถ เคลื่อนย้ายได้ เราอยากจะให้จอเล็กไปอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ได้หมดนะครับมาลองดู เห็นชัดไหม อันนี้เป็นการ manage นะครับ ว่าเราอยากจะไลฟ์ยังไงนะครับ เราสามารถขยาย ความ ใหญ่ของจอ กล้อง2ได้ว่า เราจะเอาเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยง่ายดาย นะครับริมจิ้มเล่นได้เลย บนผ่านหน้าจอตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นสถานะนะครับ Go Live เราอยากจะไลฟ์เลยตอนนี้เราก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะให้เราไลฟ์ นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวบอกสัญญาณของ Facebook Live ก็จะขึ้นข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าสัญญาณ Facebook Live ตัวนี้ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าเสถียรค่อนข้างเสถียรนะครับ ให้เราไปดูในไลฟ์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ พร้อมตอนนี้ไปดูที่ไลฟ์ได้เลยครับ ภาพที่เราขึ้นไลฟ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ที่กดแล้วไม่ขึ้น คอมเมนต์ก็เพราะว่าผมยังไม่ได้กด done นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ ก็จะกด done ปุ๊บ มันก็เราจะมาโชว์ คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น real time เวลาเราไลฟ์ อันนี้ก็จะไปขึ้นจอ ไปขึ้นที่ Facebook ของผมแล้วนะครับ ที่ ช่องของ Small View นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกล่องตัวนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทาง Advanced Photo System นะครับ ที่นำกล่องตัวนี้มาให้ผมได้ เอามาพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะครับ ในช่องของ Small View นะครับ ก็ฝากเพจ Small View ด้วยนะครับ